สวัสดีค่ะ มินนะคะณัชยาโพธิรัตน์ค่ะ พบกับรายการ Inside Healthy Variety ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คอดี้ พี่ไผ่หรือคุณสหรัฐบุญชู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมิ้นครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พี่ไผ่คะ มิ้นสงสัยมากเลยว่าจักระเนี่ยคืออะไร เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้ได้ยังไง แล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรรักษาร่างกายของเราได้ยังไงคะ
ครับผม พี่ไผ่ก็เชื่ออย่างเหลือเกินครับว่าว่าทั้งน้องมิ้นแล้วก็คุณผู้ชมก็คงจะสงสัยข้อเดียวกันหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าจักระนะครับแต่วันนี้เนี่ย
อืมค่ะ
พี่ไผ่ขออนุญาตเล่าแบบง่ายๆทั้งให้กับน้องมิ้นแล้วก็คุณผู้ชมได้ฟังนะครับจักระนี่ก็คืออวัยวะองค์รวมของร่างกายนะครับก็คือตั้งแต่สมองสายตาหัวใจภูมิคุ้มกันระบบขับถ่ายแล้วก็ฮอร์โมนระบบฮอร์โมนทั้งหมดเราจะจำแนกระบบจักระออกเป็นสีๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงเคยได้ยินเนาะพวกแม่สีเหล่านี้นะครับ
อ๋อสีค่ะ อืมค่ะ แม่สีค่ะ
อย่างนี้ครับสีม่วงเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับจักระด้านบนก็คือสมองกับสายตานะฮะก็คือจะช่วยตรงนี้ต่ำลงมาก็คือเป็นจักระครามน้ำเงินก็คือดูแลในเรื่องของหัวใจนะครับแล้วก็จักระคริจักระเขียวก็จะดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับต่ำลงมาก็คือจักระเหลืองเกี่ยวกับระบบขับถ่ายแล้วก็ลำไส้ จักระล่างสุดเลยก็คือส้มแดงครับก็คือเกี่ยวกับฮอร์โมนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮอร์โมน
ถ้าจักระองค์รวมหรือว่าอวัยวะองค์รวมของร่างกายของเราสมบูรณ์แข็งแรงนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยครับก็จะมีออร่าสุขภาพดีแล้วก็สวยสดงดงามแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามิ้นก็ลองทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้มาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าผิวใสขึ้นสวยขึ้นค่ะ
อืม นั่นไงครับ
มินนะคะสงสัยอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่
ครับ
ท่านผู้ชมเองก็ต้องสงสัยเหมือนกันว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้เนี่ยมีที่มาที่ไปได้ยังไงคะ
อ๋อที่มาที่ไปง่ายๆเลยครับน้องมิ้นอาจจะเคยเห็นคนที่กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นกำๆเนาะ
โอ้เป็นกำกำมิ้นเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นกำกำเลย
บางคน ใช่ไหม
เรื่องขาวเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็เม็ดใหญ่มากเลยค่ะ
บางคนกินเม็ดอย่างเดียวไม่พอต้องชงกินด้วยถูกไหมครั่บตอบโจทย์ของคอดี้ง่ายๆเลยครับคือเราต้องการรวมเอาทุกอย่างเหล่านั้นที่จะเข้าไปดูแลร่างกายเนี่ยมาไว้ในหนึ่งแคปซูลนะครับก็คือรวมจักระเหมือนที่พูดกันเมื่อกี้ในตอนแรก
ใช ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลจักระองค์รวมของร่างกายและสะท้อนออกมาให้สุขภาพดีแข็งแรงมีผิวพรรณมีออร่านั่นเองครับครับผม
เป็นแค่แคปซูลเล็กๆเลยใช่ไหมคะ
แคปซูลเล็กๆครับแต่ว่ามีปริมาณที่เข้มข้นมากอยู่ในหนึ่งแคปซูลนั้นทาน้ง่ายครับแค่วันละหนึ่งเม็ดเป็นอย่างน้อยครับ
โอ พี่ไผ่คะ แล้วทำไมเราต้องเป็นคอดี้คะ
ทำไมไม่เป็นตัวอื่นถูกไหมครับอ่า
ใช่ค่ะ
ส่วนประกอบต่างๆนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์คอดี้กับผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพอื่นๆเนี่ยแทบไม่มีข้อแตกต่างนะในเรื่องของชื่อส่วนผสมอะไรต่างๆแต่ข้อแตกต่างจำง่ายๆสามอย่างเลยครับน้องมิ้นแล้วก็คุณผู้ชมก็คือหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
คอดี้เป็นสารสกัดเข้มข้นนะครับก็คือของเราเนี่ยไม่ใช่ผงสมุนไพรจะแยกนะฮะ
อืม
สารสกัดเข้มข้นของคอดี้หนึ่งแคปซูลเนี่ยเท่ากับผงสมุนไพรทั่วๆไป สิบห้าถึงยี่สิบ แคปซูลเลยทีเดียว
โอ้ค่ะ
นะครับแล้วก็สองนะครับเราใช้นวัตกรรมชั้นสูงนะครับจากทวีปยุโรปในการผลิตทำให้เวลาทานเข้าไปแล้วนะครับมันสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายในทันทีก็คือใช้ประโยชน์ได้สูงสุดและสุดท้ายคือราคาถูกมากนะครับน้องมิ้นเชื่อไหมครับว่าคอดี้กล่องนี้ถ้านำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยราคาจะสูงกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่าเป็นอย่างต่ำแต่ของเราเนี่ยราคาถูกเพราะเรานำวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรชั้นสูงแร่ธาตุแล้วก็วิตามินเนี่ยเข้ามาจาก ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลก
โอ้ค่ะ
แล้วมาผลิตในเมืองไทยโดยโรงงานของประเทศไทยแต่ควบคุมการผลิตโดยบริษัทแม่ในทวีปยุโรปครับจำง่ายๆนะฮะสามข้อ เข้มข้นนะครับนวัตกรรมชั้นสูงแล้วก็ราคาถูกครับ
ไม่ต้องบินไกลไปต่างประเทศเลยนะคะ
หาซื้อได้เมืองไทยในที่เมืองไทยนี่แหละครับ
<laughs> เราก็รู้จักที่มาที่ไปนะคะแล้วว่าทำไมต้องเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้มินก็อยากให้พี่ไผ่เนี่ยช่วยอธิบายเกี่ยวกับว่ามันจะช่วยเรื่องโรคอะไรได้บ้างค่ะ
ครับ ให้เจาะลึกลงไปอีกนิดนึงเนาะ
เจาะลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะ
ฮะถ้าเล่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของสรรพคุณของคอดี้แล้วเนี่ยคงจะเยอะวันนี้คงไม่จบแน่น้องมิ้นนะครับ
ไม่จบ
พี่ไผ่ขอยกตัวอย่างโรคที่เป็นโรคฮิตๆนะครับเป็นกัน
อืมโรคฮิตๆกันเลยค่ะ
ที่เขานิยมเป็นกันดีกว่านะฮะจริงๆเขาคงไม่นิยมหรอกนะครับที่จะเป็น ภูมิแพ้น้องมิ้นเคยได้ยินเนาะ
ภูมิแพ้ นี่มินเองก็เป็นเหมือนกันค่ะค่ะ
อ้าวเหรอครับครับผมแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคเบาหวาน
เบาหวาน
ยังไม่เป็นใช่ไหมครับ
ยังไม่เป็นค่ะ
อ่าดีมากครับผมก็คือ ในคอดี้เราเนี่ยจะมีสมุนไพรชั้นสูงอยู่สองตัวครับก็คือถังเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือนะครับน้องมิ้นถังเช่าเนี่ยคอดี้เราเลือกถังเช่าสีทองซึ่งเป็นถังเช่าที่มีคุณภาพสูงมากนะครับปกติเนี่ยกิโลนึงเป็นล้านเลย
อ๋อค่ะ
นะครับเราสกัดออกมาโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูงเลยนะครับมาไว้แล้วก็เห็ดหลินจือเนี่ยจริงๆเนี่ยมีมากกว่ายี่สิบชนิดแล้วก็มากกว่าสองร้อยห้าสายพันธุ์แต่เราเลือกเห็ดหลินจือแดงเข้ามานะครับซึ่งทั้งเห็ดหลินจือแล้วก็ถังเช่าเนี่ยจะมีกลุ่มสารอยู่กลุ่มหนึ่งนะจริงๆมีมีมีเป็นร้อยๆเลยล่ะแต่มีกลุ่มสารอยู่กลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มสารโพลีแซคคารายนะครับ
อืม
ในแง่ของภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยเพิ่มอัตราการสังเคราะห์ของโปรตีนในเลือดในไขกระดูกแล้วก็ในตับแล้วก็มันจะเข้าไปช่วยลดภาวะอาการอักเสบได้นะครับแล้วก็มันจะเสริมประสิทธิภาพทำให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวเนี่ยดีขึ้น
อ๋อเม็ดเลือด
อ่าเม็ดเลือดขาวชนิด B แล้วก็ T เซลล์ด้วย
ค่ะ
นะครับก็จะไปเพิ่มเรียกว่าอัตรา ภูมิคุ้มกันโรคของร่างกายนี่คือจะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้และถ้าเป็นเบาหวานล่ะครับกลุ่มสารโพลีแซคคารายด์เหมือนกันครับก็คือเขาจะเข้าไปช่วยลดน้ำตาลในเลือดครับน้องมิ้นนะฮะก็คือลดน้ำตาลแล้วจะไปเพิ่มอินซูลินซึ่งอินซูลินตัวนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดให้เหมาะสม อ่านั่นก็คือจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เป็นปกติคนที่ระดับน้ำตาลในเลือดเป็นปกติเนี่ยโดยทั่วไปจะไม่ควรเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะบางคนหนึ่งร้อยสามสิบ
อืมค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเชื่อไหมครับว่าทานคอร์ดี้เข้าไปเนี่ยแค่อย่างน้อยๆวันละสองแคปซูลระดับน้ำตาลในเลือดวัดผลได้เลยนะครับตามสโลแกนของคอร์ดี้เลยคือสิบปากว่าไม่เท่าทานเองนะครับ
ไม่เท่า
เรากล้าครับให้พิสูจน์ครับไปตรวจเลือดกับสถานพยาบาลใกล้ๆบ้านท่านเลยแล้วเก็บผลตรวจเลือดไว้นะครับน้องมิ้นระดับน้ำตาลไตรกลีเซอไรด์ไขมันคอเลสเตอรอลต่างๆเก็บเอาไว้ครับแล้วทานคอร์ดี้เนี่ยถ้าอยากเห็นผลเร็วเลยนะเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดนะครับตอนท้องว่างผ่านไปสักหนึ่งหรือสองอาทิตย์ไปตรวจเลือดอีกรอบหนึ่งแล้วเอาผลตรวจมาเปรียบเทียบกันจะเห็นถึงประสิทธิภาพที่เปลี่ยนแปลงได้ในทันทีครับ
อืม อืมค่ะ มีเป็นคนหนึ่งที่มีประสบปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะอักเสบอ่าพอได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะคะก็รู้สึกว่าปัสสาวะได้คล่องขึ้นแล้วก็ไม่ปวดท้องด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่มินได้รับรองทานเองค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ สุดยอดเลยครับ
พี่ไผ่คะแล้วคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วคะท่านผู้ชมเองก็คงสงสัยเหมือนกันว่าเราจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้ได้ยังไงคะ
ครับ ครับผมเราไม่จำเป็นต้องให้ป่วยก่อนแล้วถึงจะมาทานนะครับน้องมิ้น
อืมใช่ค่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเสียตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแค่
เออเพื่อจะได้ป้องกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพียงแค่วันละหนึ่งแคปซูลนะครับ
โอ้แคปซูลเดียว
ตอนท้องว่างตอนไหนก็ได้เช้าหรือก่อนนอนก็ได้ครับผมแล้วถ้ายิ่งนะครับทานเสริมอาหารคอดี้บวกกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับทานอาหารให้ครบแล้วก็นอนให้เพียงพอทำจิตใจให้แจ่มใสชีวิตเราจะมีความสุขมากๆเลยครับน้องมิ้นครับ
อืมไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนนะคะก่อนที่จะมารักษา
ถูกต้อง ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมทางบ้านก็คงสงสัยว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้ทานแล้วได้ผลจริงหรือเปล่ามินก็อยากให้พี่ไผ่นะคะเล่าประสบการณ์หรือว่าเคสตัวอย่างที่พี่ไผ่ไปเจอแล้วรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้แล้วเห็นผลค่ะ
ยกตัวอย่างสองเคสง่ายๆเลยนะครับเคสแรกเลยเนี่ยตอนที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอที่ออกมาใหม่ๆเลยนะครับน้องมิ้นเคสนี้เป็นคุณลุงคนหนึ่งซึ่งเป็นสามีของ
อืมค่ะ
ชื่อว่าป้ารุ่งซึ่งขายข้าวคลุกน้ำพริกอยู่ที่ตลาดไทยเชื่อไหมครับว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยฮะ นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นโรคเกี่ยวกับความดันแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งขั้นต้นแล้วนะครับ คุณป้ารุ่งเนี่ยเตรียมหาวัดไว้แล้วล่ะน้องมิ้นจริงๆนี่คือเรื่องจริงเลยนะครับแต่หลังจากที่ทานคอดี้เข้าไปเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
อืม
คุณป้ารุ่งเนี่ยอัดเลยฮะวันหนึ่งหกเม็ดแปดเม็ดเลยคือใช้ในขั้นของการรักษาคนป่วยเลยโทรมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้คุณลุงเดินได้เป็นปกติ
โอ
แล้วก็สามารถที่จะไปช่วยงานของป้ารุ่งได้ที่ตลาดไทยใครแวะเวียนไปตลาดไทยลองไปดูเคสนี้นะครับป้ารุ่งขายข้าวคลุกน้ำพริกส่วนอีกเคสหนึ่งนะครับเป็นเคสของคุณแม่พรนะฮะที่นับถือกันนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอยู่ที่บ่อวินนะครับก็เคสนี้เนี่ยปกติก็คือเป็นความดันอยู่แล้วแล้ว
้
side effect หรือว่าผลข้างเคียงของความดันเนี่ยบางทีก็หัวใจอ่อนเพลียหัวใจอ่อนล้า เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีใช่ไหมครับแต่หลังจากทานคอดี้เข้าไปเนี่ยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดนะครับประมาณแค่อาทิตย์เดียวหรือสัปดาห์เดียวเองครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าอุ้มหลานขึ้นลงบันไดได้เป็นปกติเลย
อืม อ๋อ
อ่าแล้วก็พี่ไผ่ก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นะครับทำเป็นคลิปขึ้นมานะครับก็อาจจะมีโอกาสให้คุณผู้ชมได้เห็นกันในเร็วๆนี้นี่คือสองเคสที่ พบว่าเห็นแล้วมันเป็นเคสที่อัศจรรย์จริงๆครับ
ค่ะ
น้องมินครับ
ฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านนะคะอย่ารอช้าค่ะรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้ค่ะ